โครงการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ในอดีตนะในสมัยท่านผู้ว่าอัศวิน อย่างเช่นคลองโอ่งอ่างที่เราเห็นกันในสื่อโซเชียลจุดเริ่มต้นก็คือท่านนายกประยุทธ์สมัยนั้นนะครับท่านก็เล็งเห็นว่าบริเวณคลองโอ่งอ่างสมัยนั้นก็คือสะพานเหล็ก
ครับ
นะครับมันมีความรกมีความสกปรกไม่เป็นระเบียบ แล้วก็ประกอบกับมันก็มีพวกมาเฟียพวกการค้าผิดกฎหมายท่านก็เล็งเห็นว่าปัญหาเหล่านี้ควรจะปรับปรุงแก้ไข
อืม ครับ ครับ
ก็เลยมีการสั่งการให้ท่านผู้ว่าอัศวินร่วมกับทางรัฐบาล
อืม
ช่วยกันบูรณะคลองให้มันดีขึ้นปัญหาที่เกิดของคลองโอ่งอ่างเนี่ยพอหมดวาระของท่านผู้ว่าอัศวินไป
ครับ ครับ
พอเปลี่ยนผู้บริหารเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะเหตุใดถึงปล่อยให้รกร้างอย่างที่เห็น
มีการละเลยครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยกลายเป็นที่นอนของผู้ไร้บ้านไปจนกระทั่งไม่นานมานี้เองทางผมเองแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติเราก็ได้จุดประเด็นขึ้นมานะครับ
ครับ เอาเรื่อง เข้าไปในสภา
เพื่อให้มีการรื้อฟื้นขึ้นมาแล้วก็อย่าทิ้งร้างเพราะว่าถ้าทิ้งร้างไปเนี่ย
อืม
สิ่งที่จะตามมาก็คืองบประมาณ
ครับ
พอทิ้งร้างไปเนี่ยมันก็ต้องมีการฟื้นฟู ก็ต้องเสียงบประมาณเข้าไปอีก